นะคะก็เป็นข่าวดีของในจังหวัดชลบุรีนะคะที่เป็นยอดศูนย์นะคะหลังจากที่เกิดระลอกใหม่นี้นะคะซึ่งในตอนนี้เนี่ยหลายๆจังหวัดสถานการณ์ก็ดีขึ้นนะคะก็อย่างที่พี่ปุ๊กบอกนะคะว่า
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เราก็ยังคงต้องรักษามาตรการแบบนี้กันต่อไปนะคะเพื่อไม่ให้เชื้อได้กลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะไปกันที่เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายค่ะได้ผนึกกำลังปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจชายแดนนะคะในเรื่องของการเฝ้าระวังการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะคะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสพอทองผาภูมิสพอสังขละบุรีร่วมกับทหารชุดเฉพาะลาดย่ากองกำลังสุรศรีตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าอาสาสมัครเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิและอำเภอสังขละบุรีค่ะก็ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจในพื้นที่ชายแดนด้านของอำเภอทองผาภูมิและอำเภอสังขละบุรีอย่างเข้มงวดนะคะหลังจากพบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ตามแนวชายแดนโดยรอบของประเทศเพื่อเฝ้าระวังการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะแล้วก็ยับยั้งการเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อโดยเริ่มที่จุดนะคะนั่นก็คือเป็นจุดตรวจหลังเขื่อนวชิราลงกรณ์ตรวจสามแยกทองผาภูมิสังขละบุรีจุดตรวจจงอัวน้ำเกิกอำเภอสังขละบุรีรวมถึงขาเข้าเมืองกาญจนบุรีค่ะที่เป็นจุดตรวจในอำเภอไทรโยคเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเข้มงวดได้เรียกตรวจบุคคลยานพาหนะทุกคันเลยค่ะพร้อมกับแจ้งเตือนการปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขสังเกตอาการของผู้เดินทางแล้วก็พฤติกรรมเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีการตรวจวัดไข้ให้บริการแจกหน้ากากอนามัยแก่ประชาชนค่ะแล้วก็ตรวจสอบการเดินทางให้เป็นไปตามมาตรการที่รัฐบาลกำหนดอย่างละเอียดเลยค่ะซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ยังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มค่ะ
ค่ะ